เพื่อน Kitty เจอเห็ด ว้าว ว้าว ดูเพื่อนๆ ว้าว สุดยอดเลย เดินอยู่สองชั่วโมงไม่เจอ มาเจอเอาตอนท้าย แก่แล้ว อันว่าเก่งมากลูก อันว่าเก่งมากลูก เจออีกไหมลูก หาดูสิ ไหน หนูเจอที่ไหนอีกลูก แป๊บนึง มันแก่แล้วเพื่อนๆนะมาดูสิ โอ้ เดี๋ยวมันไม่ดูไหนอีกลูกดูตรงไหน โห มันแก่แล้วเพื่อนๆ มันแก่แล้ว โห ดอกเบ้อเร่อเลย โห มันแก่แล้ว ดูดอกมันเบ้อเร่อเลยมันแก่ โห เพื่อนๆดู ดอกใหญ่มาก โอ้โห แก่เน่าทิ้งหมดเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน่าทิ้งหมด เดี๋ยว Kitty รวมเอาเก็บมารวมไว้ก่อน มันเน่าทิ้งหมดนะมันเอาไม่ทัน ดอกนี้ ดอกนี้ก็เน่า โอ้ยเสียดายเนาะ มันเน่าทิ้งหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนอีกไหนอีกไหนลูก ว่าจะไม่ได้แล้วนะ ว่าจะกลับแล้ววันนี้ โอ้ย เห็นไหมเพื่อน มัน มันเน่า แต่ว่ามันก็ยังแข็งได้อยู่เหมือนมีสัตว์มากินมัน เหมือนพวกกวางนะ เห็นไหมดอกมัน เหมือนพวกกวางไม่เป็นไร Kitty เก็บไปล้างกินได้อยู่ เสียดายเอาไปเอาไปล้าง สงสัยพวกกวางอะไรมากิน ว่าจะไม่ได้เห็ดนะวันนี้ว่าจะกลับลงเขาแล้วไปขึ้นมากับอันว่า เห็นไหมเพื่อนๆ จะเลือกเอา ป่าดงดิบอันว่า อันนี้เห็ดพิษกินบ่ได้ ไม่รู้เห็ดอะไรอันว่าเนี่ยเราไม่กินหรอกกลัวเป็นเห็ดพิษ แต่มีแมลงกินแต่ว่าไม่กล้า คงเป็นเห็ดมีพิษ เพื่อนๆ Kitty นะกลัวอย่างเดียวนะที่ Kitty มาป่า Kitty กลัว กวางป่าที่เขาเรียก elk ที่มันเป็นกระทิงป่านะ ถ้ามันมีลูกอยู่ในป่านะมันจะทำร้ายเรา แต่ปกติมันได้ยินเสียงคนมันก็วิ่งหนีแต่ถ้ามันเป็น ถ้ามันห่วงลูกมันนะมันจะทำร้ายเรา มันอาจจะทำอันตรายเราได้เลยต้องส่งเสียงร้องฮีฮาฮีฮามาตลอดทาง แต่ว่าถ้ามาอันว่ามาด้วยนะโอเคอยู่อันว่าเขาจะได้กลิ่นเร็วไง แถวชายแดนสวีเดนนี่มันจะเยอะค่ะ ไอตัว elk ตัวกระทิงป่าเนาะ มันอันตรายมันฆ่าได้ถ้ามันมา Kitty ก็จะปีนต้นไม้หนีให้อันว่าวิ่งอันว่าวิ่งเร็ว เดี๋ยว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 เราไปดู อันว่าหายแล้ววิ่งหางจุกตูด โอ้ยป่าดงดิบ หมีกับปลาหมีม่านข่อยจะเห็นอะไรบานนี่ ต้นไม้กับน้ำแท่งดากเท่านั้นตัวแหลมปันนี่ อยู่ผู้เดียวนี่อยู่กับหมา ข่อยว่าถ้าหมีปลามานี่อันว่าก็หมานี่สิปะ อันว่านี่สิช้างจุกตูดหนีปลาข่อยแล้วข่อยก็สิปีนต้นไม้เท่านั้นตัวผู้ใดสิไม่เห็นข่อยละบาดนี่ โอ้ยปานผีบานเนาะ เก็บอยู่ผู้เดียวผัวก็บ่มานำแล้วย่าน แล้วเมื่อยแล้ววะ เห็ดมันยังออกบ่หลาย ไปมุมเก่าตัวนี้กลับมาทางเก่ามันหลงป่าซะบ่ เดี๋ยวไปทางไหนก็คือกันหมดป่ะเนี่ยเอ้า มีแต่ต้นสน ให้ดอกหมามันจำทางได้หมามัน มันจำทางเมื่อได้คนจำไม่ได้ มาแล้วก็มาเอามามาแล้วหนีหางจุดตูดไป